กินแล้วก็ไปทำงานค่ะเพื่อนๆไปสร้างรายได้กันนะคะทุกคน รายได้ประจำของเราก็ทำนะคะ ป่นปลาทูอร่อยอร่อย น้ำพริกปลาทูจ้ามาค่ะมากินข้าวเช้าด้วยกันนะคะเพื่อนๆเช้านี้ดวงใจก็ เนี่ยค่ะมีป่นปลาทูแล้วก็ หมกหมกไข่ปลา อร่อยอร่อยนะคะหมกไข่ปลานี้ซื้อนะคะ จะเป็นครีเอเตอร์เราก็ทำนะคะ เราก็จะเดินไปพร้อมๆกันทั้งงาน ประจำและก็งานครีเอเตอร์นะคะทุกบายๆนะคะ เช้านี้ป่นปลาทูอร่อยมากเลยจ้า มาค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน มาทานข้าวเช้าทุกคน เนาะ เพิ่นว่ามีคลิปหยังก็ลงไปคอนเทนต์ คอนเทนต์ก็อยู่ที่เราความสุขก็อยู่ที่เรานะเราก็มีความสุขไปด้วย ในการที่เราได้กินข้าวแล้วรอบตัวเพิ่นว่าเนาะ นะคะดวงใจก็นี่แหละค่ะคอนเทนต์รอบตัวตอนเช้ามาก็กินข้าวกินกาแฟนะคะ ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนค่ะก็ไม่ค่อยมีบรรยากาศสวยๆมาให้ชมนะคะพี่ๆเพื่อนๆนะคะตอนเช้าเราก็มาเติมพลังงานให้แก่ร่างกายก่อนไปทำงานนะคะก็มีความสุขที่เราได้ไปทำงาน แล้วก็มีความสุขกับที่เรานะคะทุกคน นี่ค่ะ หมกไข่ปลานี่มีมีพริกพริกหลอหรือว่า พริกดิบเราเอามาหมกใส่ด้วยเนาะมีป่นปลาทูแล้วก็ หมกหมกไข่ปลา อร่อยอร่อยนะคะหมกไข่ปลานี่ซื้อนะคะ ป่นปลาทูอร่อยอร่อย คน คลิปอันไหนที่ สามารถทำหรือว่าถ่ายได้แล้วก็ถ่ายส่งไปนะ กินแล้วก็ไปทำงานค่ะเพื่อนๆไปสร้างรายได้กันนะคะทุกคน รายได้ ประจำของเราก็ทำนะคะมาเช้านี้ดวงใจก็ขอทานข้าวต่อค่ะ ก็ขอบคุณ ผู้สนับสนุนท้ายคลิปนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กินกับข้าวเหนียว อร่อยมากค่ะเพื่อนๆมีแค่นี้ก็กินแค่นี้เนาะนะคะ กินอะไรเยอะแยะ กินแล้วก็ไปทำงานค่ะเพื่อนๆไปสร้างรายได้กันนะคะทุกคน รายได้ประจำของเราก็ทำนะคะรอบตัวเพิ่นว่าเนาะนะคะ ดวงใจก็นี่แหละค่ะคอนเทนต์รอบตัวตอนเช้ามาก็กินข้าวกินกาแฟนะคะ ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนค่ะ ก็ไม่
สวัสดียามเช้าค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มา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 จ้า มากินข้าวเช้ากับดวงใจเด้อจ้า
นะคะ ก็กินไปด้วยกันเลยนะคะคำใหญ่ๆ น่าจะไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่าพริกเม็ดอ่อนๆนะคะ ไม่ไม่ใช่พริกแดงแก่เนาะจะมีคนเขาเดินมาขายในหมู่บ้านนะคะ ก็ช่วยซื้อไปหนึ่งห่อนะคะ ดวงใจก็มีป่นปลาทูเช้าด้วยกันนะคะ ใครที่ยังไม่ทานข้าวเช้า ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณผู้สนับสนุนท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณมาก
สวัสดียามเช้าค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มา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 จ้า มากินข้าวเช้ากับดวงใจเด้อจ้า
ก็มีความสุขที่เราได้ไปทำงาน แล้วก็มีความสุขกับที่เราได้ทุกคนเนาะเพิ่นว่ามีคลิปหยังก็ลงไปคอนเทนต์อะไรก็อร่อย วันนี้ดวงใจเลือกกินกับ มีป่นปลาทูแล้วก็หมกหมกไข่ปลาอร่อยอร่อยนะคะ หมกไข่ปลานี้ซื้อนะคะ
สวัสดียามเช้าค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มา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 จ้า มากินข้าวเช้ากับดวงใจเด้อจ้า
จะมีคนเขาเดินมาขายในหมู่บ้านนะคะ ก็ช่วยซื้อไปหนึ่งห่อนะคะ ดวงใจก็มีป่นปลาทู มีป่นปลาทูแล้วก็หมกหมกไข่ปลาอร่อยอร่อยนะคะ หมกไข่ปลานี้ซื้อนะคะ ค่อยมีบรรยากาศสวยๆมาให้ชมนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนเช้าเราก็มาเติมพลังงานให้แก่ร่างกายก่อนไปทำงานนะคะ ได้ปลาทูมาหนึ่งเข่งนะคะ ก็เลยมาตำน้ำพริกปลาทูจ้าเพื่อนๆ มากินข้าวกับดวงใจนะคะสะเดาค่ะ มาดูผักสะเดา ไม่ขมนะคะ ขมนิดเดียว ไม่ขมมากนะคะทุกคน ผักสะเดากินกับนะคะทุกคนนี่ค่ะ หมกไข่ปลานี่มีมีพริกพริกหลอ หรือว่าพริกดิบเราเอามาหมกใส่ด้วยเนาะอะไรก็อร่อย วันนี้ดวงใจเลือกกินกับค่ะทุกคนเนาะเพิ่นว่ามีคลิปหยังก็ลงไปคอนเทนต์มีป่นปลาทูแล้วก็ หมกหมกไข่ปลา อร่อยอร่อยนะคะหมกไข่ปลานี่ซื้อนะคะ จะรอบตัวเพิ่นว่าเนาะ นะคะดวงใจก็นี่แหละค่ะคอนเทนต์รอบตัวตอนเช้ามาก็กินข้าวกินกาแฟนะคะ ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนค่ะก็ไม่ กินแล้วก็ไปทำงานค่ะเพื่อนๆไปสร้างรายได้กันนะคะทุกคน รายได้ประจำของเราก็ทำนะคะ
สวัสดียามเช้าค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มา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 จ้า มากินข้าวเช้ากับดวงใจเด้อจ้า
เป็นครีเอเตอร์เราก็ทำนะคะ เราก็จะเดินไปพร้อมๆกันทั้งงาน ประจำและก็งานครีเอเตอร์นะคะทุกอะไรก็อร่อย วันนี้ดวงใจเลือกกินกับ น้ำพริกปลาทูจ้ามาค่ะมากินข้าวเช้าด้วยกันนะคะเพื่อนๆเช้านี้ดวงใจก็ เนี่ยค่ะค่ะทุกคน เนาะ เพิ่นว่ามีคลิปหยังก็ลงไปคอนเทนต์ฟักแฟงต้มนะคะ แล้วก็ดอกสะเดาลวกนะคะ ป่นปลาทู อร่อยอร่อยนะคะ นี่เผาอย่างอร่อยอร่อยนะคะทุกคนเพราะว่ามันอร่อยมาก เดี๋ยวดวงใจจะพามากิน หมกไข่ปลา นะคะหมกไข่ปลาอร่อยอร่อยมากมายเช้านี้ดวงใจก็ขอทานข้าวต่อค่ะ ก็ขอบคุณ ผู้สนับสนุนท้ายคลิปนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อะไรก็อร่อยวันนี้ดวงใจเลือกกินกับ เอาอย่างอร่อยอร่อยนะคะทุกคนเพราะว่ามันอร่อยมาก เดี๋ยวดวงใจจะพามากิน หมกไข่ปลา นะคะหมกไข่ปลาอร่อยอร่อยมีคนเขาเดินมาขายในหมู่บ้านนะคะ ก็ช่วยซื้อไปหนึ่งห่อนะคะ ดวงใจก็มีป่นปลาทูผักสะเดาค่ะมาดูผักสะเดาไม่ขมนะคะขมนิดเดียว ไม่ขมมากนะคะทุกคน ผักสะเดากินกับ
เช้านี้ดวงใจก็ได้ป่นปลาทูพี่น้องกับลวกผัก อืม
มีผักไอ้ผักก็มีหน่อไม้ต้มนะคะแล้วก็ฟักต้มนะคะนะคะ ก็กินไปด้วยกันเลยนะคะคำใหญ่ๆน่าจะไม่เผ็ดนะคะเพราะว่าพริกเม็ดอ่อนๆนะคะไม่ไม่ใช่พริกแดงแก่เนาะ นะคะทุกคน นี่ค่ะ หมกไข่ปลานี่มีมีพริกพริกหลอหรือว่า พริกดิบเราเอามาหมกใส่ด้วยเนาะจะมีคนเขาเดินมาขายในหมู่บ้านนะคะ ก็ช่วยซื้อไปหนึ่งห่อนะคะ ดวงใจก็มีป่นปลาทู น้ำพริกปลาทูจ้ามาค่ะมากินข้าวเช้าด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เช้านี้ดวงใจก็เนี่ยค่ะ จะมีคนเขาเดินมาขายในหมู่บ้านนะคะ ก็ช่วยซื้อไปหนึ่งห่อนะคะ ดวงใจก็มีป่นปลาทูนะคะ ก็กินไปด้วยกันเลยนะคะคำใหญ่ๆ น่าจะไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่าพริกเม็ดอ่อนๆนะคะ ไม่ไม่ใช่พริกแดงแก่เนาะค่ะทุกคนเนาะเพิ่นว่ามีคลิปหยังก็ลงไปคอนเทนต์คน คลิปอันไหนที่สามารถทำหรือว่าถ่ายได้แล้วก็ถ่ายส่งไปนะบ๊ายบายนะคะ เช้านี้ป่นปลาทูอร่อยมากเลยจ้า ได้ส่งงาน เอ ไอ นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะที่เข้ามารับชม ดวงใจก็กินข้าวนะคะทุกคนนี่ค่ะ หมกไข่ปลานี่มีมีพริกพริกหลอหรือว่าพริกดิบเราเอามาหมกใส่ด้วยเนาะค่ะทุกคนเนาะเพิ่นว่ามีคลิปหยังก็ลงไปคอนเทนต์บายๆนะคะ เช้านี้ป่นปลาทูอร่อยมากเลยจ้าคอนเทนต์ก็อยู่ที่เรา ความสุขก็อยู่ที่เรานะ เราก็มีความสุขไปด้วย ในการที่เราได้กินข้าวแล้วมีคนเขาเดินมาขายในหมู่บ้านนะคะ ก็ช่วยซื้อไปหนึ่งห่อนะคะ